อ๋อคุณเจมส์คุณเจมส์คุณเจมส์คะคุณเจมส์คุณเจมส์
อะไรครับป้า
ตกลงเงินป้าจะได้เมื่อไหร่คะ
อ๋อ ยังเก็บไม่ได้ครับ
โอ๊ยเก็บไม่ได้
ครับ
ถึงเก็บไม่ได้ยังไงคุณเจมส์ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าคุณเจมส์เป็นท้าวแชร์เนี่ยมันเลยมาจะเป็นเดือนแล้วนะคะ
ป้าฟังแล้วครับผมไม่ท้าวแชร์ก็จริงแต่ในเมื่อลูกค้าเขาไม่จ่ายเนี่ยผมก็ไม่สามารถเอามาจ่ายให้ป้าได้ผมไม่รับผิดชอบหรอกครับ
ค่ะ อ๋อจริงมันอย่างนั้น ได้ที่ไหนล่ะไม่ได้ก็คุณเจมส์เป็นท้าวแชร์คุณเจมส์ก็ต้องรับผิดชอบสิที่เวลาคนอื่นเขาเปียได้น่ะคุณเจมส์มาทวงป้าจิ๊ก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 แล้วพอป้าเนี่ยเปียได้คุณเจมส์จะมาบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ในเมื่อเขาไม่จ่ายผมจะรับผิดชอบได้ไงล่ะครับ
ยังไงก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบครับ
รับ
ไม่
ต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวอาจารย์ถามนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
คุณเจมส์อ่ะดูเนี่ยเป็นท้าวแชร์
เถียงกัน ฮะ
แล้วแหววเปียได้อ่ะ
เท้าอะไรนะ
ไม่ยอมท้าวแชร์
เท้า
เท้า
อาจารย์ครับอันนี้เท้าครับท้าวแชร์
อ๋อท้าวแชร์เราเรียกผิดว่าท้าวแชร์เราก็นึกว่าเท้ามันเป็นอะไรเป็นฮ่องกงฟุตอ่ะไม่ใช่นะ
ไม่อ่ะ ไม่ใช่จ้ะ
ก็คือ
ผมเป็นท้าวแชร์ครับ
ท้าวแชร์
แล้วปรากฏว่าผมมีลูกแชร์เยอะแยะมากแต่เก็บลูกแชร์ไม่ได้เขาจะมาทวงเงินผมยิ่งเรียกให้ผมรับผิดชอบผมรับผิดชอบไม่ได้หรอครับอาจารย์ครับ
อ๋ออีกทีเวลาคนอื่นเปียได้เนี่ยมาเทียงแหววทวงยุกยิกยุกยิกยุกยิกเลย
นี่เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟัง
เล่าครับ
เล่าตานั้น
เฮ้ยไป
โอ้ยอาจารย์
มา
มันเข้าตาคืออย่างนี้อาจารย์จะเล่าให้ฟัง
ครับ
จ้ะ
คือต้องบอกว่าตามพรบแชร์เนี่ยนะปี34เราเป็นท้าวแชร์
ครับ ได้
ดังนั้นเมื่อมีสมาชิกวงแชร์หรือลูกแชร์เขาเล่นเรา
ครับ
เราก็ได้เงินกองกลางไปโดยที่เราไม่ได้เสียดอกเบี้ย
ใช่
ดังนั้นเมื่อไม่เสียดอกเบี้ยปุ๊บเมื่อสมาชิกวงแชร์คนไหนเนี่ยเปีย แล้วหนีไป เราในฐานะท้าวแชร์ก็ต้องรับผิดชอบก่อนในการสำรองจ่ายให้กับสมาชิกวงแชร์
ใช่
ซึ่งได้รับความเสียหาย
ถูกต้องเนาะ
จากนั้นน่ะเราก็ไปใช้สิทธิ์ในการไล่เบี้ยเอากับสมาชิก วงแชร์ที่เปียแล้วหนีไป
ครับ
หลายคนไม่รู้นะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
จ้ะ
นะครับเรื่องต่อไปเนี่ยเห็นโฆษณาทางโซเชียลเยอะมาก
ครับ
อ่า
จ้ะ
คือปกติแล้วในวงแชร์หรือท้าวแชร์ที่เราเข้าใจกันเนี่ยหนึ่งนอกเหนือจากการได้เงินกองกลางไม่เสียดอกเบี้ยแล้ว
ครับ
ครับ
รู้ไหมที่ผ่านมาเห็นเป็นข่าวเนี่ย
รู้ครับ
ครับ
จ้ะ
หนึ่งค่าดูแลวงแชร์ล่อที 4-5 พัน
โอ
แล้ว
้
ก็เปลี่ยนสุดท้ายอีกอย่างนี้ผิดกฎหมายนะมันมีความผิดรู้ไหมเนี่ย
ครับ อืม พี่ยังไงครับ
โทษจำคุกไม่เกิน6 ดอ
โอ้6 ปี 6 เดือน
6 เดือน 6 เดือน
6 เดือน
โอ้ย
เดือน6 เดือน6 เดือน
หรือปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
ครับ
และก็ถ้ากรณีสมาชิกวงแชร์หนีไปท้าวแชร์เนี่ยรับผิดชอบสำรองจ่ายไปก่อนแล้วจึงไปใช้สิทธิ์ในการฟ้องไล่เบี้ย
อ๋อ น่ะ
กับสมาชิกวงแชร์ที่หนีไป
แสดงว่าถ้าผมไม่จ่ายเขาผมต้องติดคุก
เขาอาจจะฟ้องทางแพ่งเรา
ครับ
นะครับส่วนเราก็ไปดำเนินคดีกับตัวของสมาชิกวงแชร์ที่เปียแล้วหนี
อ่าครับ
หนึ่งช่อโกงเป็นช่อโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี
ไป
ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรือปรับไม่เกิน 60,000บาทหรือทั้งจำ
ครับ
เอาแล้ว
ทั้งปรับและเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งได้อีกด้วย
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับท่านดูฆ่าโง่แล้วจะไม่เสียฆ่าโง่สวัสดีครับ